ตำมดส้ม ตำมดแดง นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับใส่ข้าวคั่วด้วยก่อน
มาใส่
อ๋อสูตรนี้แบบใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ถ้าใส่ข้าวคั่วจะเป็นสูตรทั้งภาคอีสานมันเนาะ นี่ครับนี่สูตรภาคเหนือครับลองเอาไปย่างกันพอเด้อครับ พอเด็ดขาดครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับนี่ครับครับน้องครับ
มันมันบอกไข่ส้มมันมีแม่
ยอด ยอดไม้มะม่วงครับยอดไม้มะม่วง ครับเอามาครับนี่เลยครับ หมดครับพี่หมด ปุ๋ยครับปุ๋ย นี่ครับไปลองข้นๆนะครับ
เอาแม่มันใส่เห็นน้อยมันจะได้ส้ม
น้ำลายแตกครับ กินข้าวน้อยเด้อ น้ำลายแตกครับน้ำลายแตกครับ คนนึงมาคนนึงมา ครับผมเดี๋ยวป้ากับคุณต้องเข้าเลยครับ